สุนารี ราชสีมา โบกมือลาเมืองไทยหลังเลิกรากับสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างเสียดายเมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง คุณสุนารี ราชสีมา ได้โพสต์ประกาศข่าวร้ายเลิกกับสามีอย่างวาวเตอร์ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้ว ก่อนจะลบรูปคู่เกลี้ยง IG เลย โดยเธอได้โพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆที่สุด ฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลย ต้องบอกเลยว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ล่าสุดของคุณสุนารี ราชสีมา ได้โบกมือลาเมืองไทยหลังเลิกกับสามีฝรั่งตาน้ำข้าววาวเตอร์ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพหลังได้ไปพักใจอยู่ที่เมืองปารีส ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ระบุข้อความมาไว้ว่า Hello Paris จงเชื่อมั่นในความดีงาม